สิ่งแรกเนี่ยวิสัยทัศน์ก็มีเพื่อการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับอนาคต ส่วนสิ่งที่สองมีเพื่อการกล้าเผชิญทุกอุปสรรค ฝ่าฟันไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้ได้ วินสตันเชอร์ชิลเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ความกล้าหาญถือเป็นคุณธรรมข้อที่สำคัญที่สุด เพราะความดีอื่นใดก็ต้องใช้ความกล้าหาญในการสร้างขึ้นทั้งนั้น การพัฒนาความกล้าและความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่คอยฉุดรั้งผู้คนไม่ให้ไปถึงเป้าหมายก็คือความกลัว เหล่ามหาเศรษฐีต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความกล้าเสี่ยงคือหนึ่งในห้าคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยพวกเขามีทุกวันนี้ได้ การกลัวความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากวัยเด็ก มันเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นผลมาจากคำต่อว่าของพ่อของแม่หรือว่าของพี่ของน้อง แต่ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มา เราก็สามารถลืมมันไปได้เช่นกัน และก็แทนที่มันด้วยความกล้าหาญ ความกลัวความล้มเหลวมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความจริง แต่มันเกิดขึ้นจากจินตนาการ ร้อยละเก้าสิบเก้าของเรื่องที่เรากังวลมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ความกลัวมันเป็นเพียงความเชื่อ ความเชื่อมันจะสร้างความจริง เราเชื่อแค่ไหน เราก็จะสร้างมันได้แน่นอน ทำสิ่งที่คุณกลัว แล้วความกลัวจะตายหายไป หากคุณทำในสิ่งที่กลัว ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ในที่สุดความกลัวนั้นมันก็จะสูญสิ้นพลังที่จะทำร้ายคุณ แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่าง คนกล้ากับคนขี้ขลาดล่ะ คำตอบก็คือเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เขาจะพุ่งหา เขาจะจัดการมัน และก็เอาชนะสถานการณ์อันน่ากลัวได้ ขณะที่คนขี้ขลาดเขาก็จะวิ่งหนี เขาจะหลีกเลี่ยง และก็หวังลมๆแล้งๆว่าความกลัวจะหายไปเอง เมื่อคุณเข้าหาสิ่งที่คุณกลัว ความกลัวมันจะหดตัวลง ทั้งขนาดและก็อำนาจที่มีต่อคุณ มันจะเล็กลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับอารมณ์ของคุณอีกต่อไป แต่ถ้าหากคุณเอาแต่วิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนี หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนหรือว่ากับสถานการณ์ที่คุณกลัว ความกลัวนั้นมันก็จะขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนครอบงำชีวิตของคุณ มนุษย์ทุกคนเคยพบกับประสบการณ์ที่ถูกความกลัวกลืนกินอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต หากคุณเผชิญหน้ากับความกลัว คุณก็สามารถลบมันทิ้งได้ทันทีด้วยการพูดประโยคมหัศจรรย์นี้ว่า ฉันทำได้ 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 ฉันทำได้แน่นอน พูดมันบ่อยๆว่าฉันทำได้ ซึ่งความจริงก็คือว่า ขอแค่คุณตั้งใจ ขอแค่คุณตั้งใจ คุณก็ทำสิ่งที่คุณต้องการ และมันก็จะสำเร็จได้แน่นอน ชีวิตของคนเรามันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร เว้นแต่ว่าคุณจะสร้างข้อจำกัดขึ้นมาในความคิดของตัวเอง ความเชื่อที่ฉุดรั้งตัวเองเอาไว้เช่นนี้ แท้ที่จริงแล้ว คุณก็สามารถควบคุมมันได้ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้เด็ดขาด และหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะช่วยพัฒนาความกล้าและความมั่นใจก็คือทำเหมือนกับว่าคุณมีทั้งความมั่นใจและก็ความกล้าอยู่แล้ว ทำให้เหมือนว่าคุณไม่มีความกลัวอยู่เลย แกล้งทำเป็นไม่กลัว แล้วก็ให้จินตนาการว่าตัวคุณเองไม่หวั่นเกรงกับสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น ทำเหมือนกับว่า ทำเหมือนกับว่านะ แล้วก็ถามตัวเองว่าถ้าฉันไม่กลัวอะไรเลย ฉันจะทำสิ่งนั้น สิ่งนี้แบบไหน ฉันจะเดินท่าไหน ฉันจะพูดจายังไง เสแสร้งจนมันเป็นจริง ให้แกล้งทำเป็นว่าคุณไม่กลัวอะไรเลย แล้วในที่สุด จิตใต้สำนึกของคุณจะรับเอาความกล้านั้นเอาไว้ และก็ไล่ความกลัวออกไปจนหมดสิ้น ใช้ความกล้าให้เป็นนิสัย เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเลือกระหว่างสู้กับถอย ก็อยากจะให้คุณเลือกสู้ อยากจะให้คุณเลือกสู้ตลอด ถ้าคุณเจออันตรายล้อมอยู่ทางด้านหน้าและด้านหลัง ให้คุณเลือกลุยอันตรายด้านหน้าเสมอ จงตัดสินใจไปข้างหน้าเสมอ ให้มันกลายเป็นสิ่งอัตโนมัติ ที่จะทำให้คุณไม่ยอมถอยให้กับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ความกล้าหาญมันเป็นสิ่งสำคัญต่อทั้งความสำเร็จและก็สุขภาพจิต แม้ว่าคุณเองก็เคยมีประสบการณ์ที่ทำให้กลัวหรือว่าลังเลกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม คุณสามารถที่จะเอาชนะความกลัวนั้นได้ กลายมาเป็นคนกล้าเป็นนักสู้ได้ในที่สุด วิธีง่ายๆก็คือการฝึกความกล้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก ตอนที่พวกเขายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาค้นหาตนเอง พวกเขาก็จะอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จ อ่านเรื่องราวของการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆของคนเหล่านั้น ว่าการจะกลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้นั้น จะต้องผ่านอะไรมาบ้าง นึกหน้าคนคนหนึ่ง ที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้า หรือการกระทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่กล้าทำ แล้วก็ลองค่ะลองตัดสินใจสู้กับความกลัวนั้นดู ลองเอาชนะมันให้ได้ ลองทำดูแนะนำสิ่งดีๆให้ตัวเอง แล้วก็พูดกับตัวเองแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆ อย่างเช่น ฉันทำได้ ฉันเก่ง ฉันทำได้ ถ้าฉันตั้งใจ จนมันกลายเป็นความจริงที่คุณยึดถือเอาไว้ ชื่อเสียงของคุณคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด เพราะว่ามันคือภาพที่คนอื่นเห็นคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นเห็นว่าคุณมีความสามารถ มีบุคลิกลักษณะนิสัยที่ดี ก็เท่ากับนั่นคืออนาคตของคุณรุ่งแน่นอน อย่างที่ปีเตอร์ดรักเกอร์เคยกล่าวเอาไว้ว่าความซื่อตรงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำ เพราะมันจะทำให้คนรอบข้างเชื่อถือ เชื่อใจ และก็มั่นใจว่าคุณจะทำในสิ่งที่คุณพูด จงฝึกความซื่อสัตย์และก็ความซื่อตรงให้เป็นนิสัย ถ้าหากเราไม่ซื่อตรงแล้ว จะไม่สามารถทำสิ่งใดให้สำเร็จได้เลย มันก็จะกลายมาเป็นข้อบกพร่องในตัวคุณ ที่มันจะขัดขวางคุณไม่ให้ไปถึงความสำเร็จที่ตั้งไว้นั่นเอง สำหรับความซื่อตรง อันนี้เราจะไม่พูดถึงกันในเรื่องของการโกง การโกหกหรือว่าการขโมย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันอยู่แล้วจริงไหม ถ้าเราจะพูดประเด็นนี้กันก็คนร้อยละเก้าสิบบนโลกนี้ก็เป็นคนซื่อตรงกันทั้งนั้น แต่ความซื่อตรงนะณที่นี้ก็หมายถึง หมายถึงการจริงใจกับตัวเอง หมายถึงการซื่อตรงกับตัวเองในทุกๆเรื่อง ถ้าหากคุณไม่ซื่อตรงกับตัวเองแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ซื่อตรงกับคนอื่นด้วย เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ซื่อตรงกับคนอื่นด้วย กุญแจสำคัญในเรื่องนี้ก็คือการพูดเรื่องจริง และก็ใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริง ให้ทุกคนได้เห็น อย่างที่เชคสเปียร์เขาก็เคยกล่าวไว้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือความซื่อสัตย์ต่อตนเองอยู่ทุกเมื่อ เพื่อที่จะไม่ตบัดสัตย์กับผู้อื่น การซื่อตรงต่อตัวเองหมายความว่า คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยคุณค่าที่อยู่ลึกที่สุดในตัวเอง คุณจะทำเฉพาะงานที่คุณรัก งานที่คุณเห็นว่าสำคัญ และงานที่คุณคิดว่าจะสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้ บางครั้งคำที่สำคัญที่สุดคือคำว่ารัก แต่ถ้าคุณทำงานที่คุณไม่ได้รัก มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่กับการโกหก เพราะคุณจะไม่ทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่ และคุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จกับงานที่คุณไม่ได้รัก จงเชื่อในตัวเอง เชื่อหัวใจของคุณ หัวใจของคุณจะเต้นแรงเมื่อเห็นสิ่งที่ปรารถนา ให้ฟังเสียงเล็กๆที่อยู่ในใจ จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในชีวิตมนุษย์ก็มาจากการฟังเสียงนั้นในหัวใจของตัวเองทั้งนั้น เมื่อคุณเรียนรู้การเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ให้ลองอยู่เงียบๆฟังเสียงตัวเอง เสียงนั้นจะคอยบอกให้คุณทำสิ่งที่จำเป็น จงเชื่อมัน แล้วคุณจะแทบไม่ผิดพลาดในชีวิต ยิ่งคุณเชื่อมันมากเท่าไหร่ เสียงนั้นมันก็จะยิ่งแม่นยำ ชัดเจน และก็จะแสดงออกมาได้เร็วขึ้นอีกด้วย อย่าสัญญาบ่อย แต่เมื่อไหร่ที่สัญญาแล้วก็จงทำตาม ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม คำสัญญามีจุดที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คือ เมื่อคุณสัญญาแล้วก็ทำตามได้ โดยเฉพาะสัญญาที่ต้องใช้ความพยายามหรือว่าความเสียสละมากเป็นพิเศษ คุณก็จะยิ่งรู้สึกดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้น ทำให้ความมั่นใจและก็คุณค่าในตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย การรักษาสัญญาทำให้จิตใจของคุณแข็งแกร่ง เสริมสร้างการเคารพและก็ความภูมิใจในตัวเอง มันยังเป็นการฝึกให้คุณมีนิสัย วิจารณ์ บ่น หรือว่าโทษคนอื่น ถ้าหากคุณสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะออกกำลังกายทุกวัน ปรับปรุงโภชนาการไปประชุมให้ตรงเวลาหรือว่าเรียนให้จบสักคอร์สหนึ่ง คุณก็จะต้องรักษาสัญญากับตัวเองไว้ให้ได้ แม้จะไม่มีใครรู้ว่าคุณพูดอะไรกับตัวเองไว้ก็ตาม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสัญญาค่อยๆคิด และก็กล่าวคำสัญญาอย่างระมัดระวังรอบคอบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้สัญญาไปแล้วก็จงสร้างกฎเหล็กว่าจะต้องทำมันให้สำเร็จ ไม่มีสิ่งใดดีหรือว่าเลว มนุษย์เราเนี่ยคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเอง ก็ว่ากันว่าทัศนคติมันเป็นสิ่งที่กำหนดจุดสูงสุดของชีวิตได้ดีกว่าความเก่งซะอีก ยิ่งคุณมองโลกในแง่ดี คิดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์มากเท่าไหร่ ผู้คนก็จะยิ่งชอบและก็เคารพคุณมากเท่านั้น คุณก็จะยิ่งมีอิทธิพล สามารถโน้มน้าวคนอื่นได้มากขึ้น เหมือนกับพวกเขาเป็นดอกไม้ที่หันเข้ามาหาแสงอาทิตย์ ความสำเร็จและก็ความก้าวหน้าร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณ การมองโลกในแง่ดี คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด ที่จะสามารถกำหนดความสำเร็จและก็ความสุขในชีวิตของคนคนหนึ่งได้ นอกจากนี้มันยังเป็นคุณสมบัติที่คนเราสามารถเรียนรู้ได้อีกด้วย เราจะเรียนรู้เพื่อเป็นคนมองโลกในแง่ดีได้ยังไง คนเราจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิดตลอดเวลา คำถามต่อมาก็คือวันวันหนึ่งคนมองโลกในแง่ดีเขาคิดอะไรกันบ้าง พวกเขามองเป้าหมาย มองจินตนาการจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันด้วย ทุกย่างก้าวที่มันทำให้เข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้นก็ต้องคิดแหละว่าต้องทำอะไรบ้าง แม้ในระบบความคิดของคนเราจะสามารถมีความคิดเป็นร้อยๆอย่างวิ่งไปวิ่งมาในเวลาเดียวกัน แต่มันก็จะมีเพียงความคิดเดียวที่เราหยิบมาคิดอยู่ณตอนนั้นจริงๆ ไม่ว่ามันจะเป็นในแง่บวกหรือว่าในแง่ลบก็ตาม ดังนั้น ถ้าเราทำให้จิตของเราเต็มไปด้วยความคิดด้านบวก คิดถึงเป้าหมายที่ต้องการ และวิธีการที่จะได้เป้าหมายนั้นมา มันก็เหมือนกับการเติมสมองด้วยเรื่องในแง่บวกเท่านั้น แล้วก็ปิดกั้นเรื่องแง่ลบออกไป เมื่อไหร่ที่พบเจอกับปัญหาหรือว่าความผิดหวัง ก็ให้นึกถึงเป้าหมายเข้าไว้ ใช้การคิดถึงเป้าหมายเพื่อปิดกั้นความคิดในแง่ลบจนกลายเป็นธรรมชาติเป็นนิสัยของคุณไปเลย และคุณก็ต้องมองหาบทเรียนอันล้ำค่าในทุกๆปัญหาและอุปสรรคที่คุณเจอ ในขณะที่คุณมองหาบทเรียนในเรื่องร้ายๆอยู่ และถามตัวเองว่าจะเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ครั้งนี้ได้บ้างนั้น ความคิดของคุณก็จะยังเป็นบวก และคุณก็จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่หลุดออกจากการมองโลกในแง่ดี พัฒนาการงานพัฒนาอาชีพของคุณได้มากขึ้น อาจจะเป็นการฟังวิทยุฟังพอดแคสต์ หาความรู้ใหม่ๆใส่ตัว ไม่ว่าจะจากโทรศัพท์มือถือฟังบนรถ ก็อาจจะลองเข้าฟังทอล์กโชว์สัมมนา หรือว่าการอบรมที่มันจะช่วยให้คุณสร้างไอเดียสำหรับการพัฒนาชีวิตนั่นเอง ยิ่งคุณมองตัวเองเป็นคนดีมีคุณค่าน่าคบหามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเป็นคนมองโลกในแง่ดีคิดบวก แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเท่านั้น การที่คุณมีทัศนคติที่ดีให้คนอื่นเห็น ทั้งการคอยมองหาไอเดียดีๆ การเป็นผู้ฟังที่ดี การถามคำถามที่สร้างสรรค์ คนอื่นก็จะเปิดใจให้คุณมากยิ่งขึ้น และก็อยากที่จะช่วยเหลือ หรือทำงานหรือร่วมมือกับคุณนั่นเอง เขาวิจัยแล้วก็พบว่าร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ถูกไล่ออกจากบริษัทใหญ่ๆ แม้จะอยู่มานานกว่า สิบ ปีแล้วก็ตาม เป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นได้นั่นเอง พวกเขาถูกไล่ออกเพราะทัศนคติไม่ใช่ความสามารถเลย คนที่มีทัศนคติดีมักจะได้รับการเลื่อนขั้นสู่ตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบมากกว่า เหตุก็เพราะว่าหัวหน้าหรือว่าคนที่คอยควบคุมการเลื่อนขั้น มักจะอยากอยู่ใกล้กับคนนิสัยดีนั่นเอง สุดท้ายก็คือการนึกถึงบทเรียนที่คุณได้เรียนจากสถานการณ์ต่างๆ เหล่ามหาเศรษฐีต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความกล้าเสี่ยงคือหนึ่งในห้าคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยพวกเขามีทุกวันนี้ได้ การกลัวความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากวัยเด็ก ความกลัวความล้มเหลวมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความจริง ความเชื่อมันจะสร้างความจริง เราเชื่อแค่ไหน เราก็จะสร้างมันได้แน่นอน ทำสิ่งที่คุณกลัว แล้วความกลัวจะตายหายไป หากคุณทำในสิ่งที่กลัว ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ในที่สุดความกลัวนั้นมันก็จะสูญสิ้นพลังที่จะทำร้ายคุณ ฉันทำได้ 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 ฉันทำได้แน่นอน จงเชื่อในตัวเอง เชื่อหัวใจของคุณ หัวใจของคุณจะเต้นแรงเมื่อเห็นสิ่งที่ปรารถนา ให้ฟังเสียงเล็กๆที่อยู่ในใจ จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในชีวิตมนุษย์ก็มาจากการฟังเสียงนั้นในหัวใจของตัวเองทั้งนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ให้ลองอยู่เงียบๆฟังเสียงตัวเอง เสียงนั้นจะคอยบอกให้คุณทำสิ่งที่จำเป็น จงเชื่อมัน แล้วคุณจะแทบไม่ผิดพลาดในชีวิต ยิ่งคุณเชื่อมันมากเท่าไหร่ เสียงนั้นมันก็จะยิ่งแม่นยำ ชัดเจน และก็จะแสดงออกมาได้เร็วขึ้นอีกด้วย อย่าสัญญาบ่อย ถ้าหากคุณสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะออกกำลังกายทุกวัน ปรับปรุงโภชนาการไปประชุมให้ตรงเวลาหรือว่าเรียนให้จบสักคอร์สหนึ่ง คุณก็จะต้องรักษาสัญญากับตัวเองไว้ให้ได้ แม้จะไม่มีใครรู้ว่าคุณพูดอะไรกับตัวเองไว้ก็ตาม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสัญญาค่อยๆคิด และก็กล่าวคำสัญญาอย่างระมัดระวังรอบคอบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้สัญญาไปแล้วก็จงสร้างกฎเหล็กว่าจะต้องทำมันให้สำเร็จ การมองโลกในแง่ดี คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด ที่จะสามารถกำหนดความสำเร็จและก็ความสุขในชีวิตของคนคนหนึ่งได้ นอกจากนี้มันยังเป็นคุณสมบัติที่คนเราสามารถเรียนรู้ได้อีกด้วย เราจะเรียนรู้เพื่อเป็นคนมองโลกในแง่ดีได้ยังไง คนเราจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิดตลอดเวลา ดังนั้น ถ้าเราทำให้จิตของเราเต็มไปด้วยความคิดด้านบวก คิดถึงเป้าหมายที่ต้องการ และวิธีการที่จะได้เป้าหมายนั้นมา มันก็เหมือนกับการเติมสมองด้วยเรื่องในแง่บวกเท่านั้น แล้วก็ปิดกั้นเรื่องแง่ลบออกไป